เราก็จะวิเคราะห์นะครับ ย้ำอีกทีนี่คือ ID เด็กของผมนะฮะเราจะมาลองดูว่า ID เด็กเนี่ยมันสามารถที่จะ ยังไงเนี่ย สามารถที่จะ คุ้มไหมนะฮะสำหรับการเล่นนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์ก่อน นะครับ เราทางด้านซ้ายนะครับวิเคราะห์ Crusader Crusader War เนี่ยเป็น1ฟีเจอร์เนาะนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับเรามาวิเคราะห์อันนี้ Trinity ครองอยู่เนาะทางด้านซ้ายเราแบ่งกันทั้งหมด4ภาคเนาะ นะครับทั้งหมด4ภาค อันเนี้ย เป็น Trinity เนาะ จะเริ่มประมูลอีก9นาทีนะครับถ้าตามแผนเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมเดาเฉยๆนะครับผมไม่มี การเข้าประชุมใดๆทั้งสิ้นเนาะทางด้านซ้ายเป็น Trinity ครองอยู่นะครับทางด้านขวาเนี่ยแอบดูนี้มันต้องคลิกชื่อนะบางทีเขาเนียน นี่เป็นกิลพวกพันธมิตรฝั่ง104เนาะก็จะเริ่มเยอะนะครับเนี่ย Neighbor เฮ้ยอันนี้ Neighbor แม่งก็เยอะนะครับไอ้พวก Neighbor เยอะเลย อันนี้กิวจีนนะครับกิวจีนยังครองอยู่เนาะ อันนี้เป็น Trinity เนาะนะครับอันนี้เป็น Trinity แต่ Trinity คงตีรอบนี้คงจะได้เห็นเนาะ โอ้ยจีนข้างล่างก็เยอะเว้ย แล้วเขาจะประมูลอัดขึ้นมาหรือเปล่านะอันนี้ต้องระวัง อ๋อประมูลไม่ได้ประมูลไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวเดียวกันเนาะ หมา นี่55กิวเฮียอะไรไม่รู้ขออภัยกิวอะไรไม่รู้นะครับ โอ้สหพันธ์จีนก็เยอะเนาะนะครับ สหพันธ์ที่1ยังเป็น เฮลบีส104นะครับ มีของสเปด ข้างล่างก็ยังเป็น จีนอยู่เนาะอันนี้สปีดนะฮะอันนี้ฝั่งสปีด นี่ที่อันนี้ฝั่งสปีดนะครับ นี้เริ่มมีหลายพันมานะครับก็ไม่ได้คล้องแค่2อันเนาะถ้าได้แบ่งโซนนี้ก็สูสีครับก็ไม่สูสีเนาะฮิวบีกำลังช่วงนี้นำนะครับก็กิวจีนนำนะครับซึ่ง น่าสนใจน่าสนใจนะครับถามว่าการเชื่อมวันนี้รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูอีก7นาทีเนี่ยเราจะมาดูกัน เนาะว่า เขาจะประมูลกันยังไงนะเราจะทำไว้2คลิปนะครับก็คือเป็นคลิปที่ระหว่างประมูลนะครับแล้วก็คลิปที่ เริ่มนะครับแล้วก็คลิปสุดท้ายเนาะการ เล่นนะครับของตัว สงครามเนี่ยนะครับก็คือการเตรียมเนี่ยฮะก็จะเตรียมกองทัพสหพันธ์เนาะแล้วก็มีประมูล นะครับมีประมูลนะครับก็มีทหารรับจ้างเนาะทหารรับจ้าง แล้วก็มีในส่วนของ พิชิตนะครับพวกพิชิตพวกนี้เนาะ นะครับแล้วก็มีสิ้นสุดนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนาะ นะครับ ประมาณ นี้ เรามาดู นะครับถามว่าความสนุกเป็นยังไงเนาะสนุกนะอันเนี้ย ไอ้ป้อมเล็กเนี่ยเราจะแบ่งแค่50เดี๋ยวเราจะเห็นว่าโอ้โหวันนี้น่าจะพื้นที่เนี้ย จะเป็นพื้นที่ที่ คนจะเข้ามาแย่งชิงกันเนาะผมว่าเยอะ นะครับเยอะมาก นะครับ Trinity อยู่ข้างบนอ๋อเนี่ย Trinity ล้อมแล้วโอเคไหม พร้อมจะใส่ตรงกลาง Trinity ก็โอ้โหถ้าดูพื้นๆมันก็มีการเปลี่ยน ในส่วนของรูปกิลเนาะอันนี้ก็มีหลอกรูปกิลรูปกิลไปเป็นมังกรแดงหรือ Trinity หรือ Trinity ก็อาจจะสลับกันไปสลับกันมานะครับ คิวบีอันนี้ปราสาทใหญ่คือ250เนี่ยน่าจะเป็น คิวบีอยู่วันนี้น่าจะเห็นในส่วนของสเปด ประมูลหรือเปล่าแต่ Trinity น่าจะใส่เข้ามานะครับทีมของปีศาจเขา นะครับใส่เข้ามา เราต้องลองมาดูเนาะ ว่า ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรนะครับอีก5นาทีจะได้ประมูลแล้วนะครับยังไงถ้ามีความคืบหน้าผมจะมาแจ้งให้ทราบดังนั้นเนี่ยแนะนำนะฮะแนะนำคนที่อยากเล่นก็อยากให้มาเล่นในส่วนของนี้เยอะนะครับมันสามารถจ้างเป็นรับจ้างได้ผมอาจจะลองสมัครขำๆไป วิ่งเล่นเนาะ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็น1ฟีเจอร์นะครับในการเล่นของ Nightcrows นั่นเองครับผม โอเค เราไปต่อกัน